กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับน้ำคือเก่ามื้อนี้เฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดงานเหมือนเดิมเนาะ เพิ่มเติมคือรอลูกค้ามาสั่งของห่อ น้ำบ่ได้หยุดพี่น้องเอ้ย ตอนแรกน้ำบอกไปว่าสิได้สลับกันหยุดกับหมาแม่นบ่บัดทีนี้เจ้านายเพิ่นก็เลยให้อ้ายนะเฮ็ดป้ายร้านเนาะ น้ำก็เลยบ่ได้หยุดพี่น้องพู้นแหละถ้าอ้ายเพิ่นเฮ็ดป้ายร้านแล้วน้ำสิได้หยุดเนาะช่วงนี้ก็ยังเฮ็ดงานคือเก่าไปไสบ่ได้คือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเดี๋ยวน้ำสิพาพี่น้องมาเบิ่งตลาดเคลื่อนที่ขายผลไม้เนาะที่อยู่ทางประเทศไทย แล้วก็น้ำสิไปถามราคา ผลไม้นำเนาะว่า ผลไม้ที่อยู่ทางประเทศไทยว่าช่วงนี้ราคาเท่าใดแล้วก็มีหยังแหน่เนาะพี่น้องเดี๋ยวน้ำสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง กลับไปเบิ่งนำกัน รถลุงเพิ่นก็เขามาขายให้อาทิตย์ละเทื่อพี่น้องแต่ว่า น้ำบ่มีเวลาเนาะน้ำก็เลยไปถ่ายเบิ่งมื้อนี้มีเวลาก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมาเบิ่งนำกันเนาะว่าช่วงนี้มีผลไม้หยังแหน่เนาะพี่น้องแล้วก็ลุงเพิ่นขาย โลเท่าใดเนาะพี่น้องในช่วงนี้เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่ามีหยังแหน่เด้อเดี๋ยวน้ำสิถ่ายเบิ่งเนาะมาเบิ่งนำกันเลยพี่น้องไป ตอนนี้ลุงเพิ่นก็จอด ถ่าอยู่หม่องอาหารคือเก่าพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะว่ามีหยังแหน่ขายช่วงนี้ มาเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ปลาร้าปลา มีอะไรบ้างคะ ทุเรียนนะคะยังมีอยู่ไม่กิน
ทุเรียนโลเท่าไหร่50
ทุเรียนโล160
ทุเรียนโล160แตงโมเท่าไหร่คะลุง
ลูกละ40 แตงโม40 บาทลำไยโล50
ลูกละ 40 ลำยอง ลำยองเท่าไหร่
ส้มโลเท่าไหร่
โลละ50ส้มโลละ60ครับ
ลำยองนะคะไม่ใช่ลำไยนะคะโลละ50
เมื่อก่อนส้มโล 30 บาท
บาทแล้วแบบเนี้ย
ทุกพื้นที่ผมขายนะ
เนี่ย
ลุง
ฮะ
แบบนี้เด้
ลำไยโล50แบบเดียวกันเลย
เอา
ไม่มีร่วงๆเหรอ
ไม่มีลำยองเหรอคะ
มีร่องๆอยู่ใต้หลัง
ลำยองมีไหม
มีแต่ลำไย
<laughs> มีลำไยด้วยนะคะแล้วก็อ่ะชิมดิ ชิมหวานปะ
หวานมาก
โล 50ไม่กินแล้วฉันร้อนในไง
กลัวอะไร
ไม่อยากกิน
เห็นไหม
มีลำไยไหมเอากินเลยชิมเลยแล้วก็มีส้มส้มอะไรคะลุง
ส้มสายน้ำผึ้งโลละ 60 บาท
ส้มสายน้ำผึ้งโลละ60 บาทนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มี รองกองนะคะ รองกองโลเท่าไหร่ลุง
น้องกองโลละ50 บาท
โลละ50 บาทนะคะพี่น้อง ป้าซื้ออะไรป้าไม่ซื้อ
หวานชิมได้
ให้ชิมก่อนเพิ่นมาให้ชิมก่อนเพิ่นมา
ชิมเลย
เดี๋ยวชิมก่อนแล้วก็ทายก่อนจังซื้อเด้อ ได้ไหม ได้บ่ลุง
ฮะ ได้จ้ะ
ป้าชิมหรือยังลองกอง
ชิมแล้ว2 ลูกแล้วพอแล้ว
ไม่เอาเหรอไม่ซื้อเหรอ เมื่อวานนี้ป้าถูก50 บาทนะ29
แล้วมันได้กูเท่าไหร่อ่ะแทงไป 2,000 อ่ะเหลือ 1,000 กว่าบาท
ถูกเท่าไหร่
รูด2ไปรูด2ไป
ถูกเท่าไหร่
50 บาท
50 บาท
แล้วรูดไปล่างบนรูด2อ่ะ
เหรอ โลละ50
ลงทุนไป2,000อ่ะ
ลงทุนมา2,000ได้กำไรมา3,500ก็ได้อยู่1,000 กว่าบาทใช่ไหมอ่ะ
กำไรหน่อย
ทำอะไรได้1,000 บาท
ลูกนี่ใหญ่แห้ง ใสปริ้งเลยเมื่อกี้พี่ส้มก็ซื้อไปเท่าไหร่โลนึงหรือ 2 โล
เวลากูโดนกินนะไม่เคยว่าป๋าโดนกินเท่าไหร่ช่วยนะเวลากูถูกนิดหน่อยเลี้ยงนู้นเลี้ยงนี้
โลเดียว เอ้ย 2 โล 2 โล
<laughs>
เวลากูโดนกิน5,000นะทำไมไม่ว่าป๋าหนูช่วย2,000นะ อย่างนี้
แซวปลานี่เนาะอันนี้ลูกยังนี่ลุง นี่ลูกอะไรคะ
แคนตาลูป
แฮนด์รู้โลเท่าไหร่
โลละ35 บาท
โล35ลูกหนึ่ง1 โลปะ
โลกว่า
โลกว่าๆ เฮีย ทุเรียนเหลือ2 ลูกฝั่งหนุนเด้อ แตงโมก็ แตงโมเท่าไหร่ก่อนนะ
ลูกละ 40
ลืมเลย ลูกหนึ่ง40 บาท เป็นเงินลาวกับ10,000เนาะพี่น้อง10,000 กีบ แดงเลยแดงบาน ป้าซื้ออะไรคะ
ซื้อของ
ลองกองก็อร่อยเนาะ
ผลไม้ก็หมด ซื้อนู่นซื้อนี่ให้เมียน้อยมั่งอะไรมั่งจะเหลือเหี้ยนะ
อืม
ให้เมียอะไรนะพูดใหม่
ให้เมียน้อยเมียคนนู้นคนนี้มั่ง
เมียน้อย
จะเป็นอะไร คนเราต้องมีใครมาโง่มาอยู่คนเดียว
<laughs> ชอบคำนี้อ่ะ
เปลี่ยนรถเปลี่ยนชาติมันอยู่กับไอ้แก่เนี่ยได้ไง ไม่รู้เรื่องนะมึงเนี่ย โง่จริง
ป้าชื่ออะไรคะ
มึงไม่ซื้อ
ป้าซื้อทุเรียนนี่
สุกทั้งนั้นเลยนะลูกพี่สุกนิ่ม
อยู่นี่มันเบื่อมันแต้มน้ำยาเงี้ย
ใช่หนูกินอ่ะหนูบอกตรงปีนี้หนูได้กิน2 ครั้งแล้วแบบว่าไม่อยากกินอีกเลยลุง
แต้มน้ำยาแล้วไม่อยากกินเมื่อก่อนผมกินทีเป็นลูกนะ
เดี๋ยวจะเอาโลนึงแล้วซื้อซอยลุง
นั่นแหละอันตอนนั้น
เดี๋ยวจะหาว่าถ่ายคลิปแล้วไม่ซื้อช่วย
อืม
ต้องให้ถึง10 นาทีถึงซื้อช่วยโอ้นี่ลูกนี้ใหญ่
แบบ
ช่วยลุงกระโดด
3 โล 50
ทุเรียนลูกนั้นเอาไปเลย
อืม
ทุเรียนหนูไม่กินนะร้อนใน โอ้โห
เอากิโล
โลเดียวนี่โลกว่าแล้วพี่น้องเท่าไหร่คะ
เอาไปหมดเลย70 บาท
50
70 บาท
60ซื้อช่วยประจำลุงนี่นะ เมื่อวานนี้ก็ถูกหวยไม่ใช่หรอ
ถูกที่ไหน
<laughs>
ลุงไม่เคยถูกหวยมานานแล้ว
ไม่ถูกนานแล้วเหรอ
อืม
นี่ไงเนี่ยเลขตะกร้าเนี่ยเอ้าก็ไปกลับเอา
ก็เลขที่จะซื้อเขาก็ไม่รับ
โอ้ใช่เลขแม่น้ำหนึ่งใช่ไหม
17 17 175เขาก็ไม่รับจะไม่ก็จะถูกโต๊ด
เดี๋ยวก่อนนะ 60 บาทพี่น้อง30กิน บักหลายๆอุ้ยนี่ก็สวยนะลุง
สวยทุกเจ้า ที่เอาไปนะดีหวาน
นะคะแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวถ่ายก่อน ลุงไม่ถูกเลยเหรอ
ไม่ถูกเลย โดนกินจนจะไม่มีตังค์จ่าย
<laughs>
ค่าหวย
แอบถ่ายปะคะ เดี๋ยวเอาเงินมาจ่ายกันแป๊บหนึ่งเด้อ
โทรศัพท์เก่าสามเครื่องเรียกแลกไข่ไก่ได้แผงเดียว
เว้ย มาเอาลูกนี่นะ เอาลูกนี่
สามเครื่อง
ซื้อแล้วยังมาเอาของลุง
สามเครื่องได้ไข่ไก่แผงเดียว
มีแลกไหมล่ะลุง
ครับ ไข่ไก่แผงละ 90 บาท ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ มีโทรศัพท์เก่า โทรศัพท์พัง แท็บเล็ตเก่า แท็บเล็ตพังครับ
หวานพี่น้องเลย อร่อย ลุงสิไปหรือเปล่านี่
ฮะ เดี๋ยวก็ไปแล้ว
ลูกเล็กเท่าไหร่แตงโม 30
40 40 40 บาท
วันหลังค่อยกินแล้วกัน วันนี้กินลองกองไปก่อน มีแต่ลูกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง หวานๆ น่ะ ตอนนั้นหนูไปตลาดใช่ไหม หนูซื้อลิ้นจี่มา 40 บาท เปรี้ยวเปรี้ยวเหรอลุง
อันนี้กินอร่อยกว่า ลิ้นจี่มันเปรี้ยว
อันนั้นโล 40 ลำไย
50
อ๋อ 50 บ่กินหรอก กินอันนี้พอแล้ว แล้วเด้อพี่น้อง ลุงเพิ่นสิไปขายต่อแล้ว ไปทางไหนต่อลุงวันนี้
ไปหน้าเทคโน
หน้าเทคโน
เทคโนธานี
อ๋อ ผลไม้ มีแต่แนวแซ่บๆ เด้อพี่น้อง ไปนำแน่ <laughs> ก่อป้ายฮ้านพี่น้องเอ้ย เจ้านายเพิ่นสิเฮ็ดป้ายร้านใหม่ ก่อขึ้นจังซี่แล้วก็จักสิเฮ็ดแบบใดต่อ เดี๋ยวบ่ฮู้คือกัน มาแล้วเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่ เป็นช่างก่อสร้างมาแต่เก่าเนาะพี่น้อง
อาชีพเก่า อาชีพเก่า
อาชีพเก่าเพิ่นว่า
สบายดีพี่น้อง นกตั้งเตียง หยุดงานพี่น้อง
หยุดงานเพียงมึงก็เฮ็ดงานอยู่แม่นบ่
หยุดงานร้านอาหาร แต่ว่ารับงานพิเศษ
ทำงานพิเศษเท่าใดแหละราคานะ
แล้วแต่เจ้านายสิให้
แล้วแต่เจ้านายสิให้ ไคอยู่ก่อในฮ่มบ่ฮ้อน เพิ่นสิเอาแผ่นป้ายบ่กี่มาใส่ด้วยอะไรก่อแล้วนะ
ก่อแล้ว
สาบเฮ็ดอะ
แล้ว สาบแล้ว เอาป้ายชื่อร้าน
เออ รถคันที่สองใหม่แหละ ผลไม้ก็ได้ ซื้อไปคันเมื่อกี้นี่ ເປັນຊ່າງກໍ່ສ້າງແຕ່ເກົ່າ ຊ່າງເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກ່ອນຊິໄດ້ມາເຮັດງານຮ້ານອາຫານ ເພິ່ນກໍເປັນຊ່າງກໍ່ສ້າງ ເຮັດງານກໍ່ສ້າງ. ຖ້າແລ້ວດຽວຊິອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ດຽວຖ້າແລ້ວດຽວຊິຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໃໝ່ເນາະ. ເຮັດມື້ວານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ທີສອງມື້ນີ້ນະ. ໂອເຄເດີພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຈົບເອົາໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ. ດຽວຖ້າແລ້ວ ດຽວຊິອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໄປແລ້ວ. ລູກພີ່ມາແລ້ວ ລູກພີ່ມາແລ້ວ ລູກພີ່ມາເບິ່ງງານແລ້ວ. ໃຜສົນໃຈຈ້າງໄປກໍ່ສ້າງກໍ່ອັນນັ້ນກໍຕິດຕໍ່ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ວ່າງຊ່ວງນີ້ ວ່າງ <laughs> ວ່າງແຮງ ເຮັດອັນນີ້ແລ້ວ ມີງານຕໍ່ໄປກໍຮັບຢູ່ບໍ່ແລະ? <laughs> ບໍ່ກີ້ ແລ້ວງານໂຕນີ້ຄັນມີຄົນຈ້າງຮັບບໍ່? <laughs> ອອກນອກສະຖານທີ່ບໍ່ກ້າອອກ.